ไงในได้หินนะใช่ไหมพี่นะสำเร็จนะดีเลยนะพี่อ้าวจบดีแล้ว
แล้วหลัง
มาเดี๋ยวอัดพลังให้มาไป
ทั้งหลัง
นะจ้ะเคาะให้นะเคาะให้พี่ทั้งสองคนเลยนะ
นะคะ
เออ อะขออนุญาตเออเอาพี่จะให้ถ่ายหน้าถ่ายหลัง
ครับ
หลังหนึ่งถ่ายหน้าถ่ายหลัง
หมายถึงอะไร
ถ่ายถ่ายได้ไหมพวกนี้
อ๋อ
ถ่ายรูปได้ไหม
ได้ได้ได้
อ๋ออะเคาะเคาะอย่างเดียวเนาะ
ครับ
เออเคาะอย่างเดียว
ผมจะติดนั่นตรงนี้เลย
นะเคาะอย่างเดียวเนาะเดี๋ยวถ่ายให้เนาะขออนุญาตลงตรงเวียทานเนาะอืมดูหลังมันหลุดแล้วเนี่ย อันนี้เขาเรียกผีใจโหงกับโดนคุณไสยเหมือนกันนะกระดูกหลังมันหลุด
มันไม่ดูเลย
น้องคะ
จ้ะก้มเลยพี่ก้ม
ป้ามาคนเดียว
อืม
พี่ไปทำสักคนละ
ไป
สองร้อยก็ได้นะพี่
นี่ปังปัง
วัดไหนก็ได้นะ ซื้อเทียนอะพี่รู้จักเทียนไหม
อืม
เทียนขาวเทียนเหลืองอะไรอย่างเงี้ย สักคนละสองร้อยสองร้อยนะ แล้วก็เอาไปถวาย หลวงพ่อใกล้บ้าน อุทิศให้งูปวกพญานาค มดดำเจ้ากรรมในเวรทั้งหมดนั่นแหละเดี๋ยวไปรับที่ชินแสนะพี่เนาะ
คุณจ่ายรู้แล้วดีจะขาที่เป็นชา
อ้าวนี่แหละเจ็บทั้งตัวแล้วเคาะให้ไงอ้าวพี่เสื้อดำลองเดินก่อนสิลุกขึ้น ลงยังพี่เสื้อพี่เสื้อแดงด้วยอะ
ไม่ชาค่ะอืม
โอเค
เป็นไงพี่เสื้อดำลองเดินดู
ชอบเวลาเดินหนูเดินกับพื้นอย่างนี้ไม่ได้มันมันเจ็บ
อ้าวลองเดินกับพื้นดู เออ
อืมยังมีชามึนชาเพราะว่าหมอบอกจะผ่าตัดถึงจะหาย
อืม เอาเดินเราเอาคนเราไม่เอาเดินอย่างเดียว เราเช็คที่ร่างกายพี่อย่างเดียว ถ้ามันเดินมันโล่งแล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันแล้ว
เหลือมึนอยู่นิดนึงค่ะ
มึนตรงไหน
มึนฝ่าเท้า
อ๋อมอง
เพราะว่ามันปวดหลังลง
มามาเคาะให้อีกนะอ้าวอะก้มก้มก้มอ้าวเดินไปเดินใหม่พี่เดินใหม่เออเดินใหม่เดินใหม่อะของป๋าเป็นไงบ้างลงยังฮะ
ก็มันมันแค่ขาดเฉย
เออขัดไหม
ยังไม่
มา ขัดตรงนี้ใช่ไหมป๋า
ก็เบาลงแล้วค่ะ
ฮะ
ก็เบาลงแล้ว
เออเบาลงแล้ว
นิดนึงเหลือนิดนึง
ดีแล้วดีแล้วมันเจ็บแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ปวดหลังแล้วแต่แบบเหลือแต่ความชาเนี่ยเพราะมัน
เออ
ชามันเป็นมาสองปีกว่าแล้วค่ะ
เออ มันมันโล่งขึ้นแล้วยัง
ก็
อะของป๋าเป็นไงฮะลองดูสิถ้ามันโล่งขึ้นแล้วเราก็ไปทำบุญ
จ้ะ
ๆก็ผม
ของป๋าโล่งขึ้นไหมเออลองยกมือที่ป๋าถ้ามันน่ะ
ขีด
มันยกได้สุดแล้วเนาะเออศูนย์ถึงร้อยของป๋าโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้วน่ะ
เออ อืมเก้าสิบ
เออเก้าสิบแล้ว แล้วของพี่เป็นไงฮะ ดีขึ้นยัง
เหลือหน่อยนึงนี่แหละเพราะมันเป็นมาหลายปีแล้ว
แต่ไม่เป็นไรเราเอาเช็คตรงร่างกายเราเราไม่ต้องไปกังวลว่าเป็นกี่ปีพี่ เราเช็คว่าถ้าเราเดินคล่องไม่เจ็บไม่ปวด ใช้ได้แล้ว
มันไม่ค่อยนี่แหละ แต่ตอนมา
อืม
ไม่รู้เป็นอะไรมันปวดหลังมากเลยแบบว่า
อืม
ขยับไม่ได้เลย
อ่ะแล้วตรงนี้พี่ลองเดินอีกสักรอบหนึ่งหน่อยสิพี่ จะได้ เอ่อทำให้จะได้ไม่เสียเวลาพี่ไงอุตส่าห์มากันไกลเนาะ
จ้ะโอเคค่ะ
เออ จะได้ทำให้เต็มที่เป็นไงพี่
ได้ ไม่ดี
ดีอยู่ไหม
จ้ะดีขึ้นอยู่ตรงหลัง
เออ ไปตรงไหนอีก
แต่ชา
ชา
มันชา
ไหนชาตรงไหนดูสิ
เอาไปบอก ชาฝ่าเท้าเนี่ย
มามาอ๋อ ชาฝ่าเท้า
ถ้ามันแบบเป็นหมดเลยตรงเนี้ย
อ่าตรงนี้เดี๋ยวกัน มันจะลุกพี่เคาะเคาะเข่าดูป่ะ
มันตึงมันยืนขายของมา
อ๋ออ่ะออกกำลังกายเลยอย่างนี้ <laughs> เดินดูพี่ เป็นไง เดินดูที่โล่งไหม
ได้ อืมได้
อ่ะศูนย์ถึงร้อยมันโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคุณพี่นะ
ประมาณเก้าสิบแล้วจ้ะ
เออเก้าสิบใช้ได้แล้ว
จ้ะ
นะพี่ ไป เอาเอาใบไปทำบุญดีกว่าพี่ที่วัดไหนก็ได้เนาะ
ค่ะ